สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็จะส่งผลิตภัณฑ์สมุนไพรของคุณหมอเสงนะคะ ไปประเทศนอร์เวย์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่บำรุงร่างกายนะคะ ตัวสตาร์ไลท์เก้าเก้าเก้านะคะ ที่เราเรียกกันว่ากล่องสีแดงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับธาตุนะคะ ดูแลฟื้นฟูบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบเอ่อ โรคเบาหวานความดันไขมันนะคะโรคเสื่อมต่างๆในร่างกายนะคะ สามารถทานได้นะคะ คนที่แบบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะบำรุงฟื้นฟูได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นขมิ้นชัน ตัวนี้เป็นตัวที่ขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็สมานแผลให้กับเรานะคะ ซึ่งเซตนี้เนี่ยที่พี่เขาสั่งไปทานนะคะ ก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย แล้วก็เกี่ยวกับ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ ซึ่งสั่งไปทานนะคะ ตัวนี้ก็สั่งเป็นล็อตที่สามแล้วนะคะล็อตที่สามแล้วก็คือตอนนั้นก็สั่งเป็นแบบแคปซูลนะคะ แคปซูลหมดเลย ตอนนี้ก็อยากทานแบบน้ำนะคะเนี่ยเซ็ตสองเดือนนะคะ ตัวนี้ทานได้สองเดือนค่ะ ดูแลฟื้นฟูโรคเสื่อมต่างๆในร่างกายนะคะ หรือใครที่ยังไม่ป่วยนะคะ ก็สามารถทานได้บำรุงป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายๆในอนาคตนะคะสวัสดีค่ะ